สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็มาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ อี พี นี้นะป้าหมูจะมาสอนเพื่อนๆทำสบู่ก้อนให้เป็นสบู่เหลวอาบน้ำหรือล้างหน้านะคะ แบบวิธีง่ายๆนะคะ วิธีที่ป้าหมูจะมาสอนนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องต้มให้ยุ่งยากเลยนะ นี่นะคะ สบู่ล้างหน้าที่เราใช้กันนะคะ เวลาที่สบู่โดนน้ำก็จะละลายไวนะ ก็จะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะคะ แต่วันนี้นะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแก้ปัญหานะคะ โดยการเปลี่ยนสบู่ก้อนให้เป็นสบู่เหลวล้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะ เพื่อนๆจะต้องใช้ที่ขูดแบบนี้นะคะ หรือที่ขูดเส้นมะละกอก็ได้นะ วันนี้ป้าหมูมีแท่นขูดแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการขูดสบู่เลยนะคะนี่นะคะ เราก็จะทำการขูดสบู่ให้เป็นฝอยๆแบบนี้นะ นี่นะคะ ขูดง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าสบู่ล้างหน้านะคะ หรือสบู่อาบน้ำก็จะเป็นเนื้อสบู่ที่อ่อนนะคะ เวลาโดนน้ำก็จะละลายนะคะ ใช้งานแป๊บเดียวก็สบู่หมดก้อนแล้วนะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสบู่หนึ่งก้อนนะคะ ให้เป็นสบู่หนึ่งลิตร ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะนี่นะคะ วันนี้ก็เตรียมขวดฝากดฝาปั๊มแบบนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็กรอกสบู่ลงขวดก่อนนะนี่นะคะ ป้าหมูก็กรอกสบู่ที่เราขูดฝอยนะคะ ลงขวดแบบนี้แล้วนะ วันนี้สิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือที่เราไว้ล้างแผลแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเทลงใส่ขวดนะคะ นี่นะคะ พอเราเทน้ำเกลือลงไปในขวดนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอเราเทน้ำเกลือลงไปในสบู่ที่ขูดฝอยแล้วนะคะ ก็เขย่าให้เขาเข้ากันดีนะคะ จากสบู่ก้อนล้างหน้านะคะ ที่เวลาเราแกะออกมาใช้แล้ว ยังใช้ได้ไม่กี่ครั้งก็ละลายซะก่อนนะ วันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าสบู่จะละลายก่อนที่เราจะใช้ได้หมดนะเปลี่ยนสบู่ก้อนง่ายๆเพียงห้านาทีเป็นสบู่เหลวล้างหน้าแบบสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูก็ทำให้ดูครบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงนิดๆนะ สบู่ก็ละลายหมดแล้วนะคะ เห็นไหม นี่นะ ป้าหมูก็เอาน้ำเกลือผสมลงไปในสบู่ที่เราขูดฝอยนะคะ เขย่าเล็กน้อย ตั้งทิ้งเอาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ สบู่ก็ละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสบู่ก้อนที่เราใช้แล้วตั้งเอาไว้แล้วสบู่ละลายง่ายนะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสบู่เหลวล้างหน้าได้ แบบสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ คลิปการทำสบู่ก้อนเป็นสบู่เหลวก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะคะกดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ